สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกเรื่องหลอนๆให้ฟัง2เรื่องนะครับที่พบเจอมากันในชีวิตตัวเองนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อ10ปีที่แล้ว คุณเห็นภาพสวนยางข้างหลังนี้ไหมใช่ครับ ผมน้าผมแล้วก็รุ่นพี่ผม3คนไปนั่งกินน้ำท่อมอยู่ที่สวนยางของยาย สวนยางของยายเนี่ยคือจะมีจอมปลวกอยู่ข้างหลังเต็มหมดเลย เยอะเลยแต่เขาไม่ทุบไม่อะไรตั้งแต่นานแล้วมันอยู่แบบนั้นนานแล้วมันก็ไม่ทุบไม่อะไร เราก็ไปนั่งกินน้ำท่อมอยู่ช่วงนั้นเวลาประมาณทุ่มครึ่งก็ก่อไฟก่ออะไรกัน ก็มีไพ่สำรับหนึ่งก็คือเล่นกันประจำเล่นกันหนุกๆไม่กินตังกันเล่นน้ำมี่ใครแต้มน้อยสุดก็เป็นคนสับไพ่ แต่ปกติเราจะเล่นกันจะอยู่กัน4คนเพื่อนผมอีกคนหนึ่งไอ้หลังมันยังไม่มา เวลานั้นก็เล่นกันเล่นอยู่เล่นกินน้ำท่อมกันอยู่3คนไอ้หลังยังไม่มานะ ช่วงผ่านไปชั่วโมงหนึ่งปกติไอ้หลังมันจะมาแล้วช่วงประมาณ2 ทุ่มกว่าเนี่ยมันจะมา ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งมันมีเสียงคนเดินมาจากทางหลังจอมปลวกอะพึบพึบพึบได้ยินแบบนี้เลย เราคิดว่าเอ้ยไอ้หลังมาแล้วเว้ยคนได้ยินเสียงคนเดินก็คิดว่าไอ้หลังเฮ้ยแต่ว่านั่งนึกไปนึกมาไอ้หลังมันขับรถมานี่ว่าไอ้หลังมันจะขับรถมาข้างหน้า หรือถ้ามันเดินมามันก็ต้องเดินมาข้างหน้ามันไม่เดินมาข้างหลังมันไม่เคยแบบเดินมาข้างหลังตรงหลังจอมปลวกทุกคนก็ได้ยินกันหมด บอกเฮ้ยมึงไอ้หลังว่ามึงอย่าเที่ยวเล่นพี่เลนอย่างนี้นะเว้ยเล่นอย่างนี้เดี๋ยวกูซัดหัวแหกประมาณเดี๋ยวกูขว้างหัวแตกนะเว้ย พอพูดหลังจากนั้นไปเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วไม่มีรุ่นพี่ก็ปลอบใจเหมือนพูดให้บอกเออมันสบายใจไม่ต้องอาจจะเป็นพวกจิ้งเหลนกิ้งก่าวิ่งเล่นหรืออะไรก็ได้ พอพูดหลังจากนั้นจบอ่ะมันมีเสียงเดินเข้ามาเลยพึบพึบพึบมา3ก้าวเดินขึ้นมาแบบมาเราปูนเสือนั่งกันอยู่ เสียงใบไม้อ่ะใบไม้ที่มันเป็นใบไม้ของสวนยางอ่ะมันเป็นใบแห้งอ่ะยุบลงไปเลยพึบพึบจนมาอยู่ข้างๆเห็นเลยว่าอยู่ข้างๆเป็นใบไม้ยุบลงไปเลย ทุกคนต่างมองแบบ อึ้งทุกคนอึ้งกันหมดนะผมรุ่นพี่ผมอึ้งเลยว่า อะไรวะทุกคนก็คิดว่าเอ้ยแม่งถ้าเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรมันไม่ยุบอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้ มันอึ้งเลยเหมือนมีใครเดินเข้ามาเลยอยู่ตรงที่ใกล้ๆเราเลย ต่างคนก็บอกว่าอย่าไปทักเขา นะบอกไม่ต้องนี่ไปเก็บหม้อเก็บอะไรลงไปกินที่บ้านตกลง เบ็ดเสร็จก็พอลงไปกินที่บ้านไอ้หลังมา3 ทุ่ม มาที่บ้านเราก็ไม่ใช่หลัง เคสนั้นก็คิดว่าแล้วแม่งไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นอะไรก็ตามแต่พอเนี้ยหลังจากนั้นไปได้ประมาณสัก3 วันเราก็ไปนั่งกินน้ำท่อมที่สวนยางแม่อีกแต่รอบนี้รุ่นพี่ยังไม่มาเพื่อนผมก็ยังไม่มาผมอยู่กับญาติผมคนหนึ่งนะผม น้องแต่แม่ นั่งกินน้ำท่อมอยู่ที่สวนยางแม่ทีเนี้ย สวนยางแม่ถัดไปจากสวนยางยายไม่ไกลเท่าไหร่ มันมีดวงไฟอ่ะเท่าลูกบอลอ่ะ ลอยอ่ะลอยอยู่บนปลายยางอ่ะลอยช้าๆก่อนนะผมเห็นก่อนทักผมมึงมามึงดูเลยมึงให้เล่นมั้ย บอกว่าโอ้เล่นเลยต้น ผมก็บอกเฮ้ยกระสือไม้วะอย่างนั้น พอมันลอยพอขี่ปุ๊บอย่าไปกระสือไม้วะเราตะโกนไปชี้อย่างนั้นมันรีบลอยหายปุ๊บหายไปเลย มันรีบหายไปเลยทีนี้โอ้โห